สวัสดีค่ะ พบกับช่อง MangMangPlay รีวิว Family นะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้คุณแม่นะคะก็มารีวิวการรับประทานนะคะ น้ำมันถั่วดาวอินคาสกัดเย็นนะคะ ก็คือคุณแม่จะมีปัญหาเรื่อง ไขมันในเลือดนะคะ สูงแล้วก็มีน้ำตาลในเลือดก็ปริ่มๆค่าเกณฑ์นะคะ คุณแม่ก็เลยเลือกสมุนไพรนะคะ ที่นำมาบำรุงนะคะ ที่ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเอามาให้ดูนะคะ คุณแม่ก็สั่งนะคะ น้ำมันถั่วดาวอินคาสกัดเย็นนะคะ จาก ทางช่องหนึ่งนะคะที่เขาขายนะคะนำมารับประทานใน 1กระปุกเนี่ยก็มีจำนวนก็ 60 เม็ดนะคะ เขาบอกว่าสรรพคุณของดาวอินคานะคะ ก็คือมีโอเมก้า 3 6 9 เยอะ วิตามิน A กับ E นะคะ ในส่วนของสรรพคุณนะคะ น้ำมันดาวอินคาก็ช่วยในเรื่องของการลดกรด พวกไขมันนะคะ แล้วก็คือตัวดาวอินคาเนี้ยมีกรดไขมันจำเป็นที่มีประโยชน์นะคะ สูงนะคะ แล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ เสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะ ต้านเชื้อโรค ต้านอนุมูลอิสระขับสารพิษ โห ประโยชน์นี่เยอะมากเลยนะคะ ปรับสมดุลและชะลอความเสื่อมของเซลล์ คุณแม่ก็เลยเลือกซื้อมาเพื่อจะรับประทานแล้วก็ให้อากงกับอาม่านะคะทานด้วยนะคะ ก็ดูจากในนี้นะคะ เขาก็ลักษณะของน้ำมันสกัดเย็นของถั่วดาวอินคานี้จะอยู่ในรูปของซอฟต์เจลนะคะ รับประทานนะคะ ครั้งหนึ่งก็ครั้งละ 3 เม็ด 2 เม็ดเช้าเย็นนะคะ หลังอาหาร แต่คุณแม่ เป็นการทานเพื่อเป็นอาหารเสริมก็จะรับประทานแค่1 เม็ดนะคะ หลังอาหารแค่นั้นนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเปิดให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะบรรจุนะคะ ซอฟต์เจล แล้วก็มีกันชื้นนะคะ จะอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำกันกระแทกมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะ เปิดนะคะ กระปุกแล้วก็หยิบซอฟต์เจลขึ้นมานะคะ ของซอฟต์เจลของน้ำมันถั่วดาวอินคานะคะ จะให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแบบไหนนี่นะคะ ลักษณะของซอฟต์เจลนะคะ ก็เป็นเม็ดใสๆนะคะ แล้วก็ข้างในก็อุดมไปด้วยน้ำมันของถั่วดาวอินคานะคะ อันนี้ก็ให้ดูใกล้ๆกับกระปุก นี่นะคะ นี่เม็ดซอฟต์เจลจะเป็นแบบนี้ โอเคนะคะ ก็ ใครที่สนใจสมุนไพรนะคะ น้ำมันถั่วดาวอินคาสกัดเย็นก็สั่งซื้อได้นะคะ ตามเหมือนร้านสมุนไพรนะคะ หรือว่าทางช่องทีวีที่เขาโฆษณานะคะ ก็ เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยในการบำรุงร่างกาย ลดไขมัน ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่ก็ อยากจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่า ที่ก่อนที่จะเลือกซื้อมารับประทานนะคะ หน้าตาของน้ำมันสกัดเย็นของ ถั่วดาวอินคานะในรูป softgel เป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตไปรับประทานเพื่อบำรุงร่างกายก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ที่ช่อง MangMangPlay แล้วก็ Subscribe ในช่อง MangMangPlay เป็นกำลังใจให้กับ รีวิว Family ของครอบครัวของเราด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอไปทานก่อนนะคะ นี่นะคะทานกับน้ำเปล่า แล้วก็เม็ด softgel ค่ะ สวัสดีค่ะ